โอเคนะคะ อ่ะพี่อู๋ค่ะวันนี้เรามาแชร์ moment joy ๆให้กับแฟนๆด้วยในงานเล30 ปีเป็นไงบ้างสนุกไหมคะ
ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับเลแต่ว่าผมก็ชอบกินเลมามากๆอยู่แล้ววันนี้เลยแบบกล้าพูดได้เต็มปากว่าเออผมชอบกินขนมเลมากๆแล้วก็มันแค่วันนี้งานคือมันชื่องานมันตรงมากเลยอะครับผมก็คือแบบว่าแบบ30ปี anniversary แล้วก็แบบว่าในทุก generation เลยอย่างเงี้ย generation เพราะว่ามันส่วนตัวผมเองนะชีวิตผม27ปีอะผมก็แบบเกิดแล้วก็โตมากับเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันมีความทรงจำอะไรกับมันค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบตอนไป train ที่จีนหรือว่าเป็นช่วงที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามหาเลบิงซูหลายๆคนอาจจะไม่ชอบกินเลบิงซูแต่ผมชอบมากเลมอนบิงซู
เออเออ
cooling ช่วงก่อนโควิดคือผมแบบถึงขั้นกับอันนี้คือพูดจริงๆเลยเคยเล่าให้แบบพี่ๆเขาฟังว่าแบบว่าช่วงที่เขาบอกว่าจะไม่ขายแล้วผมไปตามซื้อมาเพราะว่าตอนนั้นมันก็จะลดราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายใช่ไหมรสชาติเป็นไง
วันนี้ก็แบบ ดีใจที่ได้มาบอกความในใจกับท่านผู้บริหารเลย
ถ้าวันนี้ให้แชร์เรื่องราว joy ๆของเราให้แฟนๆได้แบบฟังหน่อยใช่ไหม
ก็ตอนนั้นแหละฮะมันเป็น moment ที่ บิงซู
ตามมา
เลมอนบิงซู
เออ
เลมอนบิงซูผมขับมอเตอร์ไซค์หาผมอยู่ในมหาลัยปี2แล้วก็คือตามเส้นทั้งพหลโยธินนะครับผมกวาดซื้อมาหมดเลย
เออ
หลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยลองพี่เคยทานปะ
ต้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะเนี่ย
จริงอาจจะเป็นรสชาติแบบนั้นก็ได้แหละเพราะว่าผมแบบ ชอบอุ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะฮะ
เบิร์นเบิร์นดีมาก
มันอาจจะแบบว่าช่วงนี้ออกกำลังกายครับ
เออ อ่า
ใช่เพราะเตรียมพร้อมซีรีส์ด้วย
เออค่ะฝากงานเลหน่อยครับ
ก็ฝากงานเลยนะครับที่พารากอนนะครับก็มากันได้นะครับก็จะมีบูธต่างๆนะครับ Immersive ที่จัดเป็นแต่ละ generation นะครับไม่ว่าจะเป็นยุค 90 ยุค 2000 หรือว่ายุคปัจจุบันให้ได้แบบมาถ่ายรูปกันแล้วผมเชื่อว่าคนเดินผ่านไปผ่านมา ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเลยก็คือจะต้องเคยเห็นเลแบบทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าที่ไทยก็เป็นอีกรสชาติที่อร่อยมากสำหรับแฟนๆอินเตอร์นะที่แบบว่าไม่เคยแบบลองรสชาติไทยมาลองดูส่วนไทยอ่ะจริงๆอ่ะมันจะมีรสชาติแบบอะไรใหม่ๆที่แบบยังไม่เคยลองเช่นรสชาติแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสต้องลองซื้อมาทานดูอร่อยมาก
คราวนี้มา part ของเราบ้างค่ะ
ครับ
เพลงล่าสุดปล่อยออกไปโอ้โหกระแสดีมากแฟนๆคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยเป็นไงคะ
ดีใจอ่ะเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่สารตั้งต้นมันเริ่มมาจากเราแล้วก็รู้สึกว่ามันผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงเปิดอัลบั้มใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ค่อนข้างดีใจกับมันแล้วก็ชอบเพลงนี้มากๆแบบ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบจะมีเพลงที่แบบออกแนวประมาณนี้ครับแล้วก็ไม่คาดคิดว่าคนแบบจะ get กันแล้วก็ คือเรื่องยอดวิวพอมันไม่ได้คาดหวังมันกลายเป็นว่าอุ้ยมาอยู่นะ
ตกวันละ
วันหนึ่งประมาณแสนถึงมันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างแต่แค่รู้สึกว่าในฐานะที่แบบ เราเป็นศิลปินแล้วว่าก็เราเพิ่งเปิดตัวไปก็ฝากศิลปินตัวน้อยๆด้วยฝากเพลงแบบว่านิรารักเอยด้วยนะครับไปฟังกันได้ใครที่สูญเสียนะครับ คนที่รักไปแล้วมันไม่ได้มีวันได้หวนคืนแล้วหรือว่าคนที่มีคนรักอยู่ผมว่าถ้าฟังแล้วอาจจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างเช่น มันทำให้เราให้ความสำคัญกับคนปัจจุบันเนาะบางทีผมเชื่อเลยว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทำงานหนักมาก อาจจะมีคำถามว่าแบบเอ้ย ก็ทำงานหนักเพื่ออนาคตของตัวเองไงเพื่อคนที่เรารักไงแต่อย่าลืมว่าในทุกๆวันมันไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่มีกันอยู่แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสปัจจุบันด้วยผมเข้าใจว่ามันยากนะหลายๆคนก็ต้องทำงานอ่ะแต่ผมว่ามันสำคัญจริงๆแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตบางทีคุณอาจจะเสียดายอะไรบางอย่างไปก็ได้
เพราะหลายๆอย่างมันผ่านจากชีวิตจริงของเรามาด้วย
ใช่
อ่ะคราวนี้เห็นว่าอ่ะ
ทุ่มนานไหมคะสำหรับการทำเพลงนี้
นิรารักเอยเราเริ่มกันตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาครับก็ค่อนข้างใช้เวลาประมาณนึงเลยเพราะว่าตัวเราคิดมาแล้วแล้วก็มีการคุยกับพี่แอมเนาะแล้วพี่แอมก็มีเวลาค่อนข้างเราทำงานกันแบบค่อนข้างเป็นหลายหลายหลาย layer นิดนึงเพราะว่าทำกับโปรดิวเซอร์เสร็จก็ต้องไปพี่บอย Executive Producer แล้วก็ reflect กันไป reflect กันมาแล้วก็คอมเมนต์จนมันออกมาเป็นงานที่ทุกคนได้เห็นก็ใช้เวลาประมาณ4เดือน5เดือนครับ
แน่นอนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีอัลบั้มอย่างเปิดไปแล้วทีนี้หลายคนยังไม่รู้บอกให้พี่ฟังหน่อย
ใช่ครับ ครับก็ได้ปล่อยอัลบั้มไปแล้วครับวันที่ 7 ที่ผ่านมาก็ได้เปิดตัวนอกจากเปิดเพลงก็เปิดอัลบั้มด้วย Limitless ครับก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยยังมีอีก2เพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยแต่ว่าปล่อยให้ pre-save แล้วทาง Spotify ก็เข้าไปกดกันได้ชื่อเพลงก็ปล่อยมาแล้วชื่อเพลงว่า White Rabbit กับ Don't Move ก็สามารถไปกด pre-save ได้แล้วจะบอกเลยว่า2เพลงนี้มันจะเป็นรสชาติที่ทุกคนยังคิดถึงแล้วผมเชื่อว่า เป็นหนึ่งในอีกหลายๆเพลงที่แบบผมไม่เคยฟัง demo ตัวเองร้องบ่อยขนาดนี้มาก่อนแล้วผมแบบชอบมาก มันเปิดฟังได้ทั้งวันตอนขับรถตอนก่อนนอนตอนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย มัน สนุก
คุณดูใจฟูมากเลยเนาะกับการที่เราตั้งใจตั้งแต่เพลงแรกจนมาเพลงนี้แล้วมันเป็นอัลบั้มของเราแล้ว
เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าจริงๆอะตอนแรกแบบ ตอนจุดเริ่มต้นมันยากมากที่จะหา way ตัวเองในการทำอะไรเพราะว่าเราก็ผ่านการทำแบบละลายหลอยถ้วยมาลองผิดลองถูกแล้วแต่รู้สึกว่าในหลังๆมันเริ่มเข้าที่แล้วพอมันเริ่มเข้าที่แล้วมันก็เลยแบบ เฮ้ยอันนี้แหละมันดูจะใช่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แค่รู้สึกว่าต่อจากนี้มันก็เลยแบบ5เพลงที่ผ่านมาอัลบั้ม Limitless อะครับมันจะทำให้เราเห็นทั้ง limit ตัวเองเห็นทั้งการกระโจนออกไปข้างนอกแล้วมันก็จะเห็นในทิศทางที่ตัวเองอยากจะไปในอนาคตด้วยอัลบั้มนี้มันเลยเป็นอีกหนึ่งตัวแบบว่าตัวจุดที่ค่อนข้างดีมากสำหรับผม
มันจะพิเศษขนาดไหนคะสำหรับอัลบั้มนี้
ผมว่านะมันก็เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่อย่างน้อยถ้าไป Music Festival แล้วมีชื่อต้าห์อู๋พิทยาคุณได้ทั้งสนุกได้ทั้ง joy แล้วก็ได้ทั้งอาจจะเศร้าไปในทางเดียวกัน
ครบรสว่างั้นเถอะ
ครบรส dynamic ครบเลย
อ่ะคอนแฟนคอน
หมดยัง
อ๋อ
ขอบคุณครับ โทษทีฮะ
เบิร์นดี เบิร์นดีมากๆแฟนคอนลูก
เบอร์ดีมากตอนนี้ ครับ
เป็นไงความพร้อม
ก็ตอนนี้ก็กระบวนการค่อนข้างไปหลายๆอันแล้วครับก็มีเริ่มแบบว่าเริ่มซ้อมแล้วดนตรีเริ่มซ้อมเต้นแล้วอย่างเงี้ยครับเริ่มเพลงเริ่มมีอะไรแล้วก็เริ่มเห็นภาพตัวเองแล้วก็ตื่นเต้นวันที่19กรกฎาคมที่ธันเดอร์โดมแล้วตื่นเต้นมาก
กดดันไหมลูกว่าเราเองก็ทำมาตรฐานไว้สูงเลยแม้กระทั่งไปแบบร่วมจอยกับคนอื่นก็โอ้โหสูงทะลุเพดานไปเลยอย่างเงี้ยกดดันไหมว่าโชว์ของเราอ่ะมันจะต้องแบบขนาดไหน
ผมไม่กดดันผมตื่นเต้นอันนั้นก็คือเวทีคนอื่นแต่พอเป็นเวทีตัวเองมันจะแบบจะได้รังสรรค์มันขึ้นมาก็เลยแบบตื่นเต้นมากและคิดว่า
เออ
คนดูคงได้จอยเพราะผมเองก็ตื่นเต้นที่จะได้ทำโชว์ของผมเหมือนกันตอนนี้มันน่าตื่นเต้นมาก แบบอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ตนี้บ้างสิ่งที่ต้าห์อู๋อยากจะนำเสนอให้เขาได้เห็น
ก็จริงๆในคอนเสิร์ตนะผมว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรๆที่ทุกคนแบบ ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะมันจะครบรสแน่นอนมันจะทั้งแบบว่าสนุกมันเศร้าตลกอะไรเนี้ยเป็นบรรยากาศของต้าห์อู๋ออฟโรดที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าต้าห์อู๋ออฟโรดในปัจจุบันตอนนี้มันก็โตขึ้นมาด้วยหมายถึงว่าณมุมการใช้ชีวิตการทำอะไรออฟโรดเองก็ในเรื่องของ stage เขาก็เก่งขึ้นมามากๆแล้วก็ไม่อยากจะ spoil แค่ของตัวเองของออฟโรดก็แบบดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมัมมี่เดอะเวย์หรือว่ามัมมี่เรโน่หรือว่าชาวนับดาวก็เตรียมเจอได้เลยต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
อีกหนึ่งแฟนคลับหลายคนก็แบบรอว่ามันจะมีความฟินไหมสำหรับแฟนคอนครั้งนี้
ต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างไหมคะสำหรับหม่ำทั้งหลาย
ความฟินไม่ต้องเตรียมเลยครับผมว่าทุกคนฟินอยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ใช่เพราะผมก็เตรียมตัวเองไปฟินตัวเองเหมือนกันเอ้า
เฮ้ย
นี่แหละโอกาสของผม
เฮ้ย
เอ้า
และเรื่อง guest ล่ะก็มีหลายคนก็จับตามอง
เฮ้ยมี guest ด้วยเหรอครับคอนเสิร์ตนี้อาจจะไม่มี guest ก็ได้ครับใช่อย่าคิดเยอะ
เออ
มันอาจจะไม่มี guest ก็ได้
เออแต่เราดูแบบว่า อ่ะดูมีพิรุธนะ
เออ อย่านะเขาอาจจะเป็น
อาจจะไม่
guest ตัวเองก็ได้นะเพราะใน MV เขายังเปลี่ยนเป็นอาม่าได้เลย
ครับอาจจะเดินออกมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็
เออ
เราดูครับเราดูเป็นเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนละกันทุกอย่างในนั้นก็ อยากให้มันเป็นหนึ่งวันที่ทุกคนมีความสุขมากที่สุด
เห็นออกกำลังกายแบบนี้ แน่นอนว่าในงานคอนจะแบบมีถอดหรือเปล่า
โอ้โหถามกันตรงๆไปเลยมีแม้จะได้แบบเตรียมวงเตรียมแว่นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นการมัดตัวเลยนะฮะ
เออเออเออมีไหมมีไหม
ไม่มันต้องดูโชว์ครับว่าจะเป็นต้องถอดต้องทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า
แต่ในซีรีส์ได้เห็นแน่นอน
เอออุ้ยยังไงอ่ะซีรีส์มันขนาดไหนอ่ะ
คุณไม่ต้องคาดหวังกับผมเลยแต่คุณได้เห็นแน่นอน
ครับ
น้องอัพโหลด
อ่า
เพราะว่าตอนนี้คือหุ่นเขาคือแบบ โอ้ผมละลายอ่ะ
จริงป่ะ
ร้อนร้อนร้อนหรือจะละลาย
เออ ของเราก็ใช่ย่อยเออเห็นเราฟิตอยู่
ของผม ผมก็ยังฟิตอยู่ครับแต่ว่าแบบจอยช่วงนี้ค่อนข้างทำงานแล้วสุขนิยม นะครับสุกบ้างไม่สุกบ้างแล้วแต่ถ้าทานเนื้อก็ไม่ค่อยสุก
อ่า
อะไรอย่างงี้แบบมันเป็น moment ที่อย่างวันนี้ผมพูดตรงๆผมตั้งใจจะ
อ่า
diet นะแบบพยายามจะ diet มากเมื่อเช้าผมบอกว่า ผู้จัดการไม่ลงไปซื้ออะไรทานเหรอครับเรามาถึงพารากอนก็ลงไปเรียบร้อยเราคาดหวังอเมริกาโน่เนาะไม่ใส่น้ำตาลขึ้นมาพร้อมกับหมูปิ้งอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันวางไว้ตรงหน้าเราอย่างเงี้ยเราจะหยุดได้ยังไง
เออ เราไม่กิน
กิน เราซื้อมาไม่ซื้อมา 2ไม้นะซื้อมาที5ไม้6 ไม้
เออเออ อ่ากินอีก
ต้าห์อู๋ก็เรียบ
อ่ะกินหมดเลย
เครียดเครียดเลย
แสดงว่าเราก็ต้อง burn หนักขึ้นไหมสมมติใน part ของเราจริงจังขนาดนั้นเลยไหมว่าวันนี้เรากินเท่านี้เราต้อง burn เท่านี้
ไม่ช่วงนี้ขี้เกียจมากมันพอมันทำงานหนักมันขี้เกียจมากๆเลยยอมรับแบบ มันต้อง balance นะไม่งั้นมันจะเครียดเกินอ่ะมันก็เลยแบบพอทำงานหนักมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมากขนาดนั้น
เรียกว่าก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะต้าห์อู๋
ไม่ได้เคร่งครัดเลยครับ
เสียงสูงว่ะ
ไม่เคร่งครัดไม่เคร่งครัดจริงๆแต่ว่าแต่ช่วงเคร่งครัดจะเล่าให้ฟังแต่ช่วงนี้ไม่เคร่งครัดเลยเพราะเรามีตัวช่วยดีๆฮะ ทาดาไม่มีจ้าไม่มีนาราคิมบูบูแน่นอน
อ่า
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะซีรีส์หลายๆคนรอคอยพี่อู๋เราจะมีเวลาไปถ่ายไปเข้ากองหรือยังคิวงานเราก็แน่นเกิน
ตื่นเต้นมาก คือเราได้เริ่มถ่าย pilot ไปแล้วแล้วก็ได้เจอกับนักแสดงที่ อยากพูดมากๆรอดูแล้วกันคือ
แต่
มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ปาฏิหาริย์รักร้อยปีอะครับเรามีอวอเรามีซิงเซียงเนาะทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าแบบซิงเซียงอวอเนี่ยเขาไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีแบบครูรักด้วยครูเคอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเรื่องเนี้ยมัน ของจริงนะแบบพี่บอยพี่ป้อนจัดเต็มเหมือนกันกับเรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่ารสชาติมันจะเป็นไงแต่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งละครหนึ่งซีรีส์ที่มันแน่นอน มีเส้นเรื่องที่แข็งแรงมีปมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่านอกจากมาดูพวกเรารักกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้ <laughs> เห็นได้เอาใจช่วยตัวละครไปด้วยแล้วขนาดผมเองผมอ่านผมยังสนุกเลยแล้วเรื่องนี้จริงๆผมว่าหลายๆคนที่เขาบอกว่าเอ้ยอยากเห็นออฟโรดในด้านการแสดงผมว่าในเรื่องของเรื่องนี้ผมว่าออฟโรดจะได้โชว์ฝีมือเต็มที่และเท่าที่ดูมาคือ สุดยอดคือผม respect เลยเรื่องนี้คือออฟโรดเขาแบบทุ่มเทมากผมก็ทุ่มเทแต่ผมจะออกแนววันนี้เรื่องนี้ผมจะไม่ได้ซีเรียส
อ่าจะไม่ได้ต้องซีเรียสเหมือนที่ผ่านมา
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเป็นตัว balance กับมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ joy ๆแต่ว่าบอกได้เลยว่ากลิ่นใหม่ๆรสชาติใหม่ๆ
โอเคครับขอบคุณครับ